Freminet ตัวละครที่สามารถเล่นได้ 2 สายเลยทีเดียว สายกายภาพก็แรง สายน้ำแข็งเนี่ยก็ว้าวนะครับ แล้วตัวละครนี้น่าเล่นขนาดไหน ตัวละครนี้จะอยู่ tier ไหนกันนะ ลองมาดูแล้วหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครนี้เลยครับผม น้องเพนกวินอ้าวไม่ใช่นะครับ หายไปแล้ว น้อง Freminet ของเรานั่นเองครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับเราเนี่ยจะรีวิวทั้งน้อง Freminet ที่เป็นสายกายภาพแล้วก็น้ำแข็งให้ทุกคนดูครับ บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าประทับใจกว่าที่คาดหวังเอาไว้ครับ เราลองไปดูกัน ก่อนที่จะไปรับชมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID ได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่คลิปของเรานะครับ โดยในตอนเริ่มต้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูสายกายภาพกันก่อนนะครับ status พื้นฐานตอนนี้ค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 2,684 อัตรา crit 70 ความแรง crit 127.7 ครับ มีฟื้นฟูพลังงาน 137.6 ซึ่งอันนี้แอบดอกจันไว้นิดนึงว่าฟื้นฟูพลังงานนะครับ ผมเนี่ยน้อยไปนะ ต้องไปแตะๆอยู่ที่ 150 ไว้ครับ มีโบนัสความเสียหายกายภาพ 108.3 ครับ อาวุธเป็น Wolf Gravestone ครับ เหตุผลที่ผมใส่ Wolf เนี่ย เพราะว่าผมอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นกับตัวของสายน้ำแข็งครับ ส่วนถ้าใครเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองเล่นสายกายภาพแน่ๆ ก็มาใส่ Song of Broken Pine ได้เหมือนกันครับ ใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถใส่อย่าง Battle Pass เก่าแบบนี้ หรือตัวของ Snow Tomb ได้ครับ Artifact Set สำหรับสายกายภาพผมจะใส่เป็น 2 Pale Flame 2 Bloodstain ครับ stat โดยรวมเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่อัตรา crit ความแรง crit ค่าพลังโจมตีครับ มีแต้มฟื้นฟูพลังงานมานิดหน่อย คลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวกลุ่มดาวอยู่ที่0นะครับ และพรสวรรค์เป็น 896 ครับ เรามาเริ่มกันที่การโจมตีปกตินะครับ สายกายภาพเนี่ยก็จะโดดเด่นมากๆเลย ฟันทีนึงเนี่ยเป็นหลักหมื่นได้เลยครับ แบบไม่ได้ buff ตัวละครอะไร ถัดมาเรามาที่สกิลธาตุครับ น้อง Freminet ของเราเนี่ยจะทำการงัดดาบเนาะแล้วเรียกเจ้าน้องเพนกวินออกมาครับ ในสายกายภาพเราจะต้องเก็บเกจให้เต็มครับ น้องเพนกวินจะแรงที่สุดของสายกายภาพตอนเกจเต็ม โดยการเก็บเกจของเราเนี่ยเราจะต้องใช้การโจมตีปกติครับ เกจจะมี 4 เกจเราก็โจมตีปกติ 4 ครั้งครับผมแล้วก็สกิลออกไป cooldown สกิลธาตุเฉยๆจะอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ ยังมีอีกหนึ่งหัวข้อที่เราควรคุยกันครับ ก็คือ Freminet ของเราในสกิลธาตุของเขาจะมีพลังงานวิญญาณด้วยนะ อันนี้เราก็สามารถเอาไปแก้ puzzle ต่างๆได้ครับ โดยกดสกิลธาตุครั้งแรกก็จะเกิดพลังงานวิญญาณขึ้นครับ ถัดมาเรามาดู combo ระหว่างสกิล ulti แล้วก็สกิลธาตุกันครับ เรามาเริ่มกันที่สายกายภาพก่อนนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการฟันสกิลธาตุครับ เรียกเจ้าน้องเปอร์ออกมา จากนั้นเรากดสกิล ulti โจมตีปกติ 2 ครั้งนะครับผม ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยสกิล ulti จะทำให้น้องเปอร์ได้ทีละ 2 ระดับครับ พอเกจเต็มปุ๊บเรากด Shattering Pressure ไม่ว่าจะกดด้วยการโจมตีปกติหรือสกิลธาตุก็ได้ครับ หลังจากนั้นมันจะมี cooldown ประมาณ 1 วินาที จังหวะนั้นให้เพื่อนๆ ฟันไปอีกสัก 1 ทีครับ แล้วก็มากดสกิลธาตุใหม่ แล้วก็วนแบบนี้ครับ ซึ่งในสายกายภาพตลอดระยะเวลา 10 วินาทีของสกิล ulti เราจะทำแบบนี้ได้อยู่ที่ประมาณ 3 ครั้งครับ นอกจากนี้ damage ที่เพื่อนๆเห็นจะมีตัวของไอเยือกทุกครั้งที่เพื่อนๆฟัน พอเราเป็นสายกายภาพเนี่ย damage มันก็จะไม่แรงมากอยู่ที่ 669 ครับ damage โดยรวมสำหรับกายภาพเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 210,000 ตลอดระยะเวลา combo ของเขาประมาณสัก 13 วินาทีครับ หลังจากที่เราเห็น damage ไปเรียบร้อยแล้ว เราลองเอามาเข้าทีม buff กันบ้างนะครับ โดยทีมของเรานะครับ ผมเนี่ยก็จะดึงพรสวรรค์ติดตัวของ Freminet มาใช้ คือเมื่อเกิดตัวของการน้ำแข็งแตกแบบนี้ครับ Shattering Pressure จะแรงขึ้นอีก 40% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเล่นน้ำแข็งแตกใน Freminet สายนี้ด้วยนะครับ ทีมที่ผมจะเล่นเนี่ยเราก็จะต้องมีการแช่แข็ง แล้วก็มีการนำไฟฟ้าเพื่อลดต้านทานกายภาพ ก็จะประกอบด้วยตัวละครธาตุน้ำอย่างซิงชิวและชิโนบุครับ แล้วก็เติมอีกหนึ่งตัวละครก็คือมิกะครับ ที่จะมา buff สายกายภาพเนี่ยแบบเต็มกำลังเลย กรณีที่เป็นสายกายภาพเวลาเราเอาไป full comp นะครับ เราก็จะเอาตัวละครอื่นเนี่ยมาเปิดสกิลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยสลับมาเป็นน้อง แล้วก็เข้าสู่ combo ของเราเหมือนเดิมเลยครับ พอลองเข้าไปทีม comp ดูแล้วนะครับ damage ของสายกายภาพเนี่ยก็แรงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเหมือนกัน สามารถฟันได้อย่างรุนแรงหลักแบบหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วก็สามารถทำ Shattering Pressure กระโดดขึ้นไปเป็น 5 6 7 หมื่นได้ครับ จากนั้นเดี๋ยวเราลองกินอาหารเพิ่ม damage กายภาพอีกสัก 55% ครับ เห็นไหมครับว่า damage เนี่ยก็จะก้าวกระโดดขึ้นมาอีกครับ หรือเราจะเอาลองไปลงดันกันสักหน่อยครับสำหรับตัวของสายกายภาพ damage สีขาวเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมทุกคน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ในตัวของสกิล ulti เนี่ยระยะเวลาของเขามีเพียงแค่ 10 วินาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจะสั้นมากๆเลยครับ เราเลย combo แบบนี้ได้ประมาณแค่ 3 รอบเท่านั้น แล้วก็จะต้องวนสกิล ulti ให้ทันครับ ถัดมาครับเราเอาน้องเฟมิเนตที่เป็นสายกายภาพนี้มาเปรียบเทียบกับตัวละครอย่างยูล่ากัน การฟันปกติของยูล่านะครับในเซต artifact แล้วก็อาวุธเดียวกันทั้งหมด ผมถือว่าเฟมิเนตเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะทำ damage ได้เป็นอย่างดีครับ พอบวก damage ของสกิลธาตุเข้าไปเฟมิเนตก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับยูล่าครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ถ้านับเป็นคำว่าแค่กายภาพยูล่าเนี่ยยังได้ภาษีมากกว่า การฟัน damage รวมจะสูงกว่า แล้วก็มี burst แรงๆจากสกิล ulti ไปด้วยครับ ยังไงสายกายภาพก็ยังเอนไปทางยูล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวละคร Freminet ของเราสามารถเอาไปเล่นสายน้ำแข็งได้เหมือนกันครับ ซึ่งเราจะมารีวิวสายน้ำแข็งกันด้วยในคลิปนี้ เรามาต่อกันที่ Freminet ที่เป็นสายน้ำแข็งกันบ้างนะครับผมสำหรับสายน้ำแข็งเนี่ยค่า status จะอยู่ที่ค่าพลังโจมตี 2,768 อัตรา cri ความแรง cri 54 151 ครับฟื้นฟูพลังงาน 138 มีโบนัสน้ำแข็งพร้อม อาวุธใส่เป็นเหมือนกันนะครับผมก็คือ Wolf Gravestone อาร์ติแฟกต์เป็น Blizzard Slayer กลุ่มดาวแล้วก็พรสวรรค์นะครับจะเหมือนกัน เรามาเอาสายน้ำแข็งลงสนามกันบ้างนะครับ เริ่มจากการโจมตีปกติครับ การฟันเนี่ยก็จะไม่แรงมากนักนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 แต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะอยู่ในสกิลธาตุนะครับที่เราเนี่ยจะกด 2 ครั้งอย่างต่อเนื่องเลยครับ ไม่มีการเก็บเกจน้องเพนกวินแต่อย่างใด จะทำให้เราฟันสกิลธาตุได้อย่างต่อเนื่องรัวๆเลยครับ โดยการใช้งานเราจะกดสกิลธาตุไป 1 ครั้ง แล้วก็กดสกิล Shattering Pressure เลยครับ เป็นการกระโดดตะครุบไป 1 ที หลังจากนั้นเรากดสกิล ulti ครับ ซึ่งความสามารถของสกิล ulti จะสามารถ reset cooldown สกิลธาตุได้ หลังจากนั้นเราก็จะกดสกิลธาตุแล้วก็ Shattering Pressure แล้วมันจะมี cooldown อยู่นิดนึง เราจะเติมโจมตีปกติไปนิดนึงครับ แล้วก็วนใหม่ครับสกิลธาตุ Shattering Pressure โจมตีปกติ วนแบบนี้ได้ 5 รอบด้วยกันนะครับ และ damage เนี่ยจะมีเสริมจากการที่เราโจมตีปกติเล็กๆ มีไอเยอะๆอีก 1,237 รวมแล้ว damage นะครับจะอยู่ที่ 202,343 เมื่อกี้ damage ของสายกายภาพก็ 200,000 นะครับผมสายน้ำแข็งเนี่ยก็ 200,000 ถือว่าใกล้เคียงกันเลย กายภาพอาจจะมากกว่าแค่นิดหน่อยเท่านั้น ภาพรวมผมว่าใกล้เคียงกันมากๆเลย เรามาดูส่วนที่ทำให้ต่างกันครับ เวลาเราเอา Freminet กายภาพมาเทียบกับน้ำแข็ง นั่นคือการเอาธาตุน้ำแข็งมาใส่ buff นั่นเองพอเราเริ่มใส่ buff จากตัวละครอื่นๆครับ โดยทีมที่ผมจะจัดให้สำหรับทีมน้ำแข็งนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเฉินเหอคาซึฮะแล้วก็เบนเน็ตครับซึ่ง 3 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบ top tier การ buff เลยครับผม เมื่อเราทำการ buff แบบสุดใจแล้วนะทุกคนทั้งเฉินเหอคาซึฮะแล้วก็เบนเน็ต damage เนี่ยจะก้าวกระโดดไปมากๆเลยครับ และมีความต่อเนื่องด้วยครับ เพราะว่าเป็น damage ธาตุน้ำแข็งตลอดระยะเวลา combo ของเรา สามารถตัดการโจมตีปกติออกไปได้เลยครับ damage น้ำแข็งรัวๆยังได้เลย damage เนี่ยก็จะดูหวือหวามากๆเลยครับพอเราเอาไปตีบอสลงดันต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า damage เนี่ยค่อนข้างก้าวกระโดดเลยครับ แล้วก็ดูท่าจะดูดีกว่าสายกายภาพซะด้วย พอเราเอาทั้งสองสายมาเปรียบเทียบกันนะครับ ผมให้ข้อสรุปแบบนี้ทุกคน สายกายภาพเนี่ยจะดูดีกว่าเมื่อ Freminet ยืนเดี่ยวๆครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เราเริ่มจัดทีมนะครับ ตัวละครสาย buff ที่เป็นน้ำแข็งจะมีมากกว่าครับ อย่างเฉินเหอคาซึฮะแล้วก็เบนเน็ตนะครับ ก็จะเสริม damage ให้ Freminet ได้เป็นอย่างดี ในขณะที่เราตัดภาพไปที่ทีมกายภาพบ้างนะครับผม ทีมกายภาพเนี่ยเราจะมีตัว buff หลักๆ อยู่เพียงแค่มิกะเท่านั้นครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอัพเบนเน็ตไป C6 แล้วก็ไม่สามารถเอามา buff ให้ Freminet ได้ด้วย และยิ่งอยากใช้น้ำแข็งแตกอีกนะครับ ทีมก็จะ fix อยู่ที่ตัวน้ำตัวไฟฟ้า เพราะฉะนั้นกายภาพเนี่ยการ buff หลักๆ จะไปอยู่ที่มิกะครับ ถ้าจะเชียร์ให้เล่น ใครจะเล่นกายภาพมีทีมราคาถูกแบบนี้ให้เล่นนะครับผม ส่วนทีมน้ำแข็งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมี buff แน่นๆ แล้วก็ลองเล่นดูได้ครับ สายน้ำแข็งดูดีกว่า เพราะตัว buff นั่นเองครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ เกี่ยวกับตัวของกลุ่มดาวที่น่าสนใจ ใครที่คิดว่าสนุกกับน้อง Freminet แล้วก็ตัวน้องเนี่ยก็ทำ damage ได้ดีเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไล่เปิดกลุ่มดาว 1 2 3 4 5 6 ทุกๆ กลุ่มดาวมีประโยชน์หมดเลยครับ 1 บวกอัตรา cri 2เนี่ยทำให้ฟื้นฟูเร็วขึ้น จากเดิมเนี่ยที่ผมเคยบอกว่าเราจะต้องทำฟื้นฟู 150 ก็จะลดตัดไปได้เลยครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องฟื้นฟูพลังงานเลย กลุ่มดาวที่ 3 บวกการโจมตีปกติ กลุ่มดาวที่ 4 บวกค่าพลังโจมตีจากการเกิดปฏิกิริยาต่างๆครับ สูงสุดเนี่ยสามารถบวกได้ถึง 18% กลุ่มดาวที่ 5 ครับ บวกความเสียหายของสกิลธาตุอันนี้ก็ของดีเลยนะ และกลุ่มดาวที่ 6 สุดท้าย บวกความแรง cri อีก 36% เลยทีเดียวครับ เรียกว่าถ้าเกิดว่ามีกลุ่มดาวครบแล้วก็ Freminet ก็จะแรงแบบก้าวกระโดดขึ้นไปอีกครับ หลังจากที่เราเห็น Freminet ไปทั้ง 2 สายแล้วนะครับ ทีนี้เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของน้องกันสักหน่อยครับ อันดับแรกเลยตัวละครนี้สำหรับผมถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว มีค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่สูง แล้วก็การทำ damage เนี่ยถือว่าว้าวอยู่นะสำหรับตัวละคร 4 ดาวครับ ข้อดีที่ 2 ของ Freminet ครับ เราสามารถเล่นได้หลากหลายเนาะ มีความผสมผสานระหว่างน้ำแข็งแล้วก็กายภาพเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ข้อที่ 3 ครับ ตัวละครนี้มีตัวของ Shattering Pressure ซึ่งทำ damage ได้อย่างรุนแรง ทุกอย่างของ damage เนี่ยอัดลงไปแล้ว สกิลธาตุของเขาสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว และอีกหนึ่งข้อดีครับ คือตัวละครนี้เล่นกับปฏิกิริยาได้อย่างหลากหลาย และมีน้ำแข็งแตกอยู่ในนั้นด้วยครับและอีกหนึ่งหัวข้อที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือ Freminet จะมีพรสวรรค์ติดตัวอีกหนึ่งอัน ที่ลดอัตราการเสียพลังกายในน้ำครับพอเอามาใช้จริง ๆ แล้วการว่ายน้ำเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นมากๆเลยครับ เรามาดูอัตราส่วนความเสียหายกันบ้างนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเล่นสายกายภาพ อัตราส่วนความเสียหายจะได้เปอร์เซ็นต์ดังต่อไปนี้ครับ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเราควรอัพสกิลไหนนำอย่างนี้ก็ควรอัพสกิลธาตุนำนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเล่นสายน้ำแข็ง อัตราส่วนความเสียหายจะเป็นดังต่อไปนี้ครับ สายน้ำแข็งเนี่ยก็ยังเป็นสกิลธาตุเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นการอัพสกิลเรามาเน้นที่สกิลธาตุได้เลยครับ ถัดมาครับเรามาดูข้อควรระวังของน้อง Freminet กันบ้างครับ ข้อควรระวังแรกนะครับผมอันดับแรกเลยตัวละครนี้เนี่ยมีความยากในการเล่นคือเราจะต้องเก็บระดับน้องเพนกวินอย่างถูกต้องนะครับเลือกสายแล้วก็เลือกเล่นอย่างถูกต้องอาจจะต้องใช้ความชำนาญในการเล่นนิดหนึ่งศึกษาเกี่ยวกับการเก็บระดับความดันให้ดีครับถัดมาอีกหนึ่งหัวข้อควรระวังครับคือสกิล ulti ของเขาครับมีการใช้ฟื้นฟูพลังงานระดับหนึ่งใครที่เป็น C0 เนาะถ้ามี C2 ก็จะสบายใจได้นะครับผมและอีกหนึ่งข้อควรระวังครับคือตัวละครนี้สกิล ulti จะหมดไวครับข้อควรระวังถัดมาคือด้วยความที่ตัวละครนี้หลายๆอย่างเราจะต้องทำปฏิกิริยาน้ำแข็งแตกแช่แข็งนำไฟฟ้าพอประมาณนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอศัตรูที่เป็นบอสบอสเนี่ยจะไม่ติดแช่แข็งครับเราก็จะทำน้ำแข็งแตกไม่ได้แล้วถ้าเราไปเจอศัตรูที่เป็นธาตุเฉพาะไปอีกนะครับอย่างเช่นเขาเป็นธาตุไม้เราก็จะทำบางปฏิกิริยาไม่ได้อีกครับ และสุดท้ายเกี่ยวกับข้อควรระวังเกี่ยวกับทีมครับตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกสำหรับผมเลยครับว่าทุกคนจะปั้น Freminet หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีทีมของ Freminet พร้อมแล้วเอามาเล่นสนุกสนุกแบบนี้ก็จะเชียร์ให้ปั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทีม buff ยังไม่มีเลยแล้วมาเริ่มสร้างทีม Freminet ใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆจะต้องปั้นหลายตัวละครเลยครับตัวละคร buff ต่างๆที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ผมก็ปั้นตันเกือบหมดแล้ว damage เวลาโดน buff เนี่ยมันเลยรุนแรงครับ หลังจากที่เราเห็นครบถ้วนเรียบร้อยสำหรับ Freminet นะครับผมจะมาขมวดปิดสุดท้ายด้วยคำว่า tier list ของ Freminet ครับสำหรับ tier list ของเขาผมขอให้ไว้ที่ tier A ครับซึ่งเมื่อเทียบกับตัวละคร damage หลักใน 4 ดาวแล้วผมว่า Freminet เนี่ยโดดเด่นเป็นลำดับต้นๆเลยนะแต่ความดูดีหลายๆอย่างในคลิปนี้นะครับมันจะไปอยู่ที่ตัว buff ซะมากกว่าสำหรับตัวน้องเนี่ยก็จะได้ประมาณหนึ่งครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ที่ผมเอามาฝากกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้องนักประดาน้ำอย่าง Freminet ของเราเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวละครนี้เก่งหรือไม่เก่งยังไงบ้างครับมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับก่อนจากการขอขอบคุณ 115,778 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ผมแล้วก็น้อง Freminet ก็ขอตัวไปดำน้ำดูปะการังต่อแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.